โลกจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่คนนี่แหละ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคน สิ่งที่คนทำ ผมก็เลยออกได้แนวคิดว่า เผื่อเผื่อมีใครที่ดูวิดีโอนี้ แล้วเริ่มมาสนใจ วิธีการที่จะไปเข้าถึงขุมพลังและสิ่งดีๆในตัวคน เกิดความเคยชิน เกิดนิสัยที่ดี แล้วร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ผมเรียกสิ่งนั้นว่าชุมชนโครงข่ายพลังดี เผื่อมีคนสนใจครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแนวคิดนี้เกิดจากการที่ผมไปวิเคราะห์ไปนึกถึงว่า เออ สังคมทุกวันนี้เนี่ย มันมีจุดเสี่ยงนะ จุดเสี่ยงจากพฤติกรรมของคนเนี่ยอ่าลองเจาะไปที่พฤติกรรมสองรูปแบบ คือพฤติกรรมติดติดพฤติกรรมเชิงลับ เช่น อย่างตัวผมเองเนี่ย เวลาที่ผมเผลอไปเล่นโซเชียลนานๆเนี่ย พอเงยหน้าขึ้นมามันคิดอะไรไม่ออกนะครับ อย่างผมเคยเห็นคนที่เล่นเกม เล่นเกมแล้วเขาติดเกมเขาไม่สนใจเรียน ไม่สนใจสุขภาพตนเอง ผมเคยเห็นคนที่ติดโซเชียล มีความสุขกับโซเชียลนะ มีความสุขกับหนังกับละครนะ แต่พอเงยหน้ามาปุ๊บเนี่ย เขาไม่ได้สนใจตนเอง อารมณ์เสีย บางทีเอาพฤติกรรม แย่ๆ จากหนังจากละครเนี่ย เผลอมาใช้กับชีวิตจริง มันซึมซับไง มันดูนานไงนะครับ ซึ่งพฤติกรรมของพฤติกรรมเชิงลับ กับพฤติกรรมที่เป็นโทษเนี่ย บางทีมันลุกลามนะครับ อย่างที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นดูเป็นความเสี่ยงอย่างมากนะ ย้อนกลับไปที่บางประเทศ ผมมองว่าการเลือกผู้นำหลายๆประเทศเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวประเทศไทยนะครับ ผมว่าเขาเลือกผู้นำแบบแปลกๆ คือเลือกผู้นำอ่ะเป็นมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ตามครรลองของการเลือกตั้ง แต่พอได้ผู้นำมาปุ๊บเนี่ย ผู้นำเขาทำอะไรแปลกๆ แล้วไม่เป็นผลดีกับชาติบ้านเมือง เช่นนโยบายของเวเนซุเอลาซูเอลานะครับ อย่างประเทศไอ้เนี่ย อาร์เจนตินา อย่างนี้เป็นต้น หลายๆประเทศนะครับ ที่พอเลือกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็คือคนเนี่ยอาจจะก่อตัวพฤติกรรมบางอย่าง แล้ว ส่งผลให้ เกิด แนวคิด พฤติกรรมและความสามารถแบบแปลกๆ ซึ่งไม่ผิดนะครับ ก็คือเราเราเจอแล้วก็หาทางแก้ แนวทางนี้มีอยู่ห้าข้อ วิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอแนะนำผมจะคือคือสำคัญนะ สำคัญก็คือผมจะบอกไปข้อเดียวก่อน เพื่อที่ มันก็ตามข้อนั้นแหละ ข้อหนึ่งคือนะครับ ผมอ่านให้ฟังนะ ข้อหนึ่งคือ ฝึก ระบุกำหนดเอง ฝึกเยอะๆเลย เพื่อระบุกำหนดเองจะได้รู้อะไรบางอย่างด้วยตนเอง ไปต่อเอง เพื่อที่จะภูมิใจเองคืออะไรครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ต้องฟังผมนะ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อว่าพฤติกรรมไม่ดีมันก่อตัว แล้วจะเกิดผลไม่ดีกับตนตนเอง จะเกิดผลไม่ดีกับสังคม จะเกิดภาพที่ไปสู่รัฐล้มเหลวอะไรประมาณนั้นนะไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไปดูความเป็นจริง แล้ว ลองระบุเองกำหนดเองเนี่ย ไอ้ตรงนี้น่ะถ้าเราไปฝึกบ่อยๆเราจะเก่งยิ่งขึ้น เราจะระบุอะไรดีๆได้เองกำหนดได้เอง ได้ดียิ่งขึ้นรู้ได้เองนะครับทำด้วยตนเอง ก็บอกด้วยว่าเอ้ยการไปทำด้วยตนเองการกำหนดระบุเองเนี่ยมันดียังไง จากนั้นเนี่ยไปเจอความภูมิใจเอง ผมขอพึ่งพาครับ ความแข็งแกร่งสองอย่างนี้ ของคนไทย ข้อข้อนี้แหละนะครับก็คือมีสามารถกำหนดได้เองคือแทนที่เราจะไปเล่นเกมตามเขาใช่ไหม แทนที่เราจะไป ดูหนังดูละครตามเขา แต่เรามาสร้างละครชีวิตของเราเอง เรามาสร้างสรรค์เกมชีวิตที่ดีของเราเองยกตัวอย่างแต่ไปกำหนดอะไรก็ได้นะครับอย่างบางคนบอกว่าเออไม่รู้จะทำอะไรเล่นเกมดีกว่าอืม ลองมานั่งอ่านหนังสือด้วยตนเองลองไปพับผ้าด้วยตนเองนี่คือตัวอย่างของการระบุเองกำหนดเอง ภูมิใจเอง ดีใจที่เราเฮ้ยเราเรียนหนังสือได้ดีขึ้น เราหุ่นดีขึ้น เราสามารถที่จะเจอคำตอบอะไรดีๆในชีวิตภูมิใจเองพลังของการกำหนดเองระบุเองกับภูมิใจเองที่เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น เราจะรู้ได้เองครับว่าอะไรจะตามมา อืม อันนี้สำคัญมากๆนะครับอยากให้ไปลองจริงๆเพราะว่า มันเป็นความฝันน่ะ ที่จะตั้งชุมชนโครงข่ายพลังดีจริงๆไม่เกี่ยวกับผมนะครับ คือ เนื้อหาที่จะนำมาเติมเต็มชุมชนโครงข่ายพลังดีเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ห้าข้อ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมได้บอกเนื้อหา ครบถ้วนแล้ว ที่เป็นเค้าโครงอ่ะครบถ้วนแล้ว ในวิดีโอหมายเลขต่างๆสามารถหยิบมาลงรายละเอียด เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่ดี คนเราครับ สามารถ ย้ายเปลี่ยนตนเองจากพฤติกรรมทั่วๆไปพฤติกรรมที่อาจก่อตัวและส่งผลเสีย มาสู่พฤติกรรมที่ดี จนกลายเป็นความเคยชิน จนกลายจนกลายเป็นนิสัยโอ้โห ที่สำคัญกว่านั้นเลยครับมันกลายเป็น สันดานก็คือสันดานไม่ใช่คำด่านะครับเป็นสันดานเป็นชะตาวาสนา อันนี้มีมีครูบอกไว้ คือฟุกนะครับถ้าขอร้องได้ก็บอกต่อวิดีโอนี้ให้ผมหน่อยเพราะว่า พอวิดีโอหมายเลขสี่ร้อย เจ็ดสิบห้าเนี่ยผมก็ต้องต้องบอกหมดนั่นแหละนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้เพิ่มโอกาสนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งคือคนเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นเพื่อให้ครอบครัวชุมชนสังคมประเทศไทย และโลกใบนี้ดีขึ้น แต่อย่างหนึ่งซึ่งซึ่งอยากให้ลองก็คือ ไปตั้งเลยครับ ชุมชนโครงข่ายพลังดีให้เห็นเลยว่า คนเนี่ย สามารถสร้างพฤติกรรมที่ดีจนกลายเป็นนิสัยชะตาวาสนาที่ดีได้ โอ้โห อยากให้ลองครับอยากให้ลอง